สวัสดีครับวันนี้ลองเอารถมาจอด ลานใหม่นะครับที่ร่มเกล้านะครับอยู่ข้างๆ ICD ซอยร่มเกล้าอยู่ข้างๆ ICD นี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยว เราได้ ต้องตีวงนะ ตีวงนิดหนึ่ง จะเลี้ยวซ้ายเข้าแหละแต่เดี๋ยวมันต้องตีวง เราได้ คุยกับ ทางเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า จะมาจอดเมื่อไหร่ยังไง บอกแกว่าน้ำไฟเราขอไว้มาเรียบร้อยแล้วเราทำห้องน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยย้ายนะครับแกก็โอเคแล้วก็ข้อตกลงสำคัญเลยก็คือบอกแกว่าผมย้ายมาก่อนแล้วค่อยเก็บ ค่าจอดได้ไหมนะครับแกโอเคแกโอเคเราก็โอเคจบเลยนะครับตามนั้น
Wow.
เดี๋ยวผมจะถอยเข้าลานใหม่แล้วจะให้แอนถ่ายรูปให้ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะครับ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ
สายแบตหมดแล้วมั้ง นี่นะฮะ ก็คือวันนี้ ผมให้พี่ชายผมดูแลแก มาทำให้หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่มีการเอาแมคโครมาขุดมาถมแล้วก็เอาหินลูกรังนี่ก็จะเป็นทางเจ้าของที่นะครับก็มาถมให้ก็ค่าแมคโคร คันใหญ่ก็ ออกกันคนละครึ่งนะครับออกกันคนละครึ่งแมคโครคันใหญ่ นะติดสายไฟป่ะวันนี้ตู้ เดี๋ยวผม ถอยให้ดู เดี๋ยวจะถอยเข้าไปดูจอดดูมันเป็นยังไงมายังไง ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะ ไอตัว พักหม้อพักน้ำเราก็จะมาถม เฮ้ยมาเททำที่วาง ขาตู้นะครับอันนี้พี่ชายก็มาเข้าแบบ ถ้าเขาโทรหาก็ไม่รับ
ฮะ
เขาโทรหาก็ไม่รับ
เขาทำมันตายแล้วแหละ มัน
นั่งกิน
น้ำไม่เข้าอ่ะ
ทำไมไม่เข้า
ไม่รู้อ่ะ
อันนั้นมันเสียบเข้าไม่ถึงกุญแจบิดสุดหรือเปล่า
ยังชาร์จตั้งนานแล้วไอ้กลัวการโทรมา
มันขึ้นไฟไหมล่ะ
Wow.
Wow.
พี่รถ ต้องเอาเชือกรัดละเพราะว่าตู้ไฮคิวเข้าไม่ได้หรอกติด
ไม่มันต้องเอาอะไร ไปมัดให้มันหนักให้มันตึง
นั่นแหละก็เดี๋ยวเอาอะไรมัดไง หาอะไรมามัด
ไอ้ถอยตู้อีกนะ ลองถอยดีเลยนี่ไอ้ตู้หัดถอย
เออ
ได้ไปได้ให้ขับ
อ่ะ
เราถอยลีเลยนี่
มันดำๆอ่ะ
อะไร มันดับมันเอง ไอ้เคยไปตั้งไอ้จบเสนอ๋อกูตุ้ยตั้ง นี่ชุดนี้กว่าจะได้ไฟมาตรงนี้เดินมาจากถนนนะ กว่าจะตรงนี้หมดไปมัดจำหม้อ10,000 ฟาค่าเดินไซค่าอะไรอีก10,000 ฟาเกือบ30,000นะครับหม้อแล้วก็น้ำ มิเตอร์ที่รู้ตรา มิเตอร์เนาะ อ๋อมิเตอร์อยู่ที่ถนนนะมิเตอร์แล้วก็เดินให้พี่เขา ซื้อชุดสายไฟตัวนี้มาก็ค่ามัดจำมิเตอร์ 6,000 แล้วก็เดินสายมาถึงตรงนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดได้ 4-5,000 กว่า นี่ นะ แล้วก็ซื้อตัวนี้ผมก็จะวางตู้ตอนนี้ยังไม่มีโครงการตู้เพิ่มตอนแรกว่าจะหาตู้ให้คนงานก็ ให้คนขับรถก็ไม่มีโครงการตู้เพิ่มก็ จะเอาแต่ตู้เรามาวางก่อนนะครับแล้วก็จะอันนี้เป็นขา ตู้ <laughs> ให้ซื้ออันเล็กได้อันใหญ่มาก็ตามนี้แหละ รถแจ็คก็โยกกับปุ๊ตามนี้เลย แต่ว่าเปลืองปูนชิบหายเลย ก็ยกกระปุกตามนี้เลยนี่จะแก้ไปโจกรอมตู้บานไว้นะ หมานอนใต้ท้องตู้ได้เพื่อเก็บของได้ด้วย นี่ก็จะเป็นเทห้องน้ำ นี่ไปจอดมันเตะในมือว่ะเบีย มันจริงๆมันซ้อน5ได้ซ้อน5จอด2คัน เบอร์ทอยตู้หลังติดกำแพงแล้วสมมติพูดถึงถ้ามี
เราบันเป็นปีเนาะธรรมดาไหมนะ
ถ้าพูดถึงถ้ามีถึง10 คันไง
เราปีได้ปีตีนเอาไหมนะ
ก็ด้วย มันได้5ได้5ก็ได้10แต่ว่าต้องถอยไปแบบติดกำแพงเลยนะแต่ต้องโยสเดยระวังทะลุกำแพงอีกตอนกลางคืนก็ทะลุกำแพงอีกก็ครับ
โย
หรือได้มุโจลหมายความว่าสมมติวันที่รถจอดเต็มวันอาทิตย์สมมติว่ามี10คันนะ
ไปโจอะไรเกี่ยว
เดินหน้าเข้าอ่ะ
ไปโย รถไอ้เนี้ยน่ะไม้ไอ้เล็ก ซอปูน
กันทุ
ซอปูนวาง
ไอ้ถ้าไม่พอไง มันไม่มีถึงขนาดนั้นหรอกรถอ่ะ ต <laughs> อนนี้มีอยู่4คัน ลองถอยเข้ามาดูนะครับเห็น ถมหินตัวนี้ก็จะเป็นเฮียเจ้าของที่เขาถมไว้ให้ก็ รถปูนมาเมื่อเช้าก็ลุยไม่ค่อยแน่นเลย เนี่ยเมื่อเช้าก็ทำฐานพี่เขาขุดฝังท่อเรียบร้อยทำห้องน้ำนะครับตู้ตำแหน่งตู้ก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย ส้วมเราจะมี2ห้องนะ2ส้วมแล้วก็1ห้องอาบ ส่วนมากห้องอาบคนจะ ไอ้นี่อยู่แล้วเวลา มีห้องก็จะทำห้องอาบใครห้องอาบมันอยู่แล้วเนาะก็ ทำเป็นตัวกลางไว้อย่างนั้นต้นไม้ก็พยายามให้มันอยู่แบบนี้เราจะพยายามจะไม่ตัดเขา อยู่ขาเป็นร่มนะ แต่ตรงลานอย่างนี้จะต้องจำเป็นต้องตัดแหละตรงนี้ แต่ส่วนริมนอกเราก็ปล่อยให้เขาโตไป จะได้มีต้นไม้ อันนี้ก็ลองเข้ามาจอด ประมาณนี้อุ้ยมันจอดได้10คันสบายๆจริงๆถ้าจอดดีๆได้มากกว่า10คันด้วยนะ ข้างหน้านี่ผมว่าได้ไม่5ไม่6อ่ะ6อ่ะ สมมติว่าข้างหน้า6ได้อะไร ที่มันเหลือเห็นไหม ถอยต่อตูดได้ว่า12คันถ้าจอดดีๆได้12คันแต่เราไม่มีถึงเราแค่4คันก็นี่ตามนี้เลย ลองดู ก็จะเป็นที่ที่มันยัง ไม่มีคนเช่านะ ใครที่จะซื้อฝาครอบน็อตไอ้พวกนี้ต้องระวังนะครับผมซื้อมาจะใส่ ตัวข้างล่างแม่งใส่ไม่ได้ยังต้องไปเปลี่ยนเนี่ย น็อตมันไม่เท่ากันเฉยนะ ใส่แล้วหลวม ใครจะซื้อต้องเอาไปลอง ก็มาดูว่ารอปูน ผมโทรสั่งปูนให้ปูนมาเทตรงข้างหน้านี่นะ ตรงหน้าตู้นะครับ ที่เขาทำ แบบไปแล้วหมดหลายหมื่นแล้วนะทั้งมัดจำ3 เดือนนะลงหน้า ถอยตอนนี้มาลองถอยดูเหมือนจะติดสายไฟนิดนึงเดี๋ยวเรามัด นิดนึงเมื่อกี้ ก็ได้แล้ว ปูนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเติมตรงนู้นนิดนึง แล้วก็จะเทตรงนู้น โอ้เต็มโทรศัพท์ โอ้ หมด มาเถอะเด้
ทำตู้คอนเทนเนอร์เขาอ่ะ
ครับ
เขาเมียนปีคิวปีคิวแล้วแต่มา
ไอ้สเกิลรถเฮียบพัง รถเฮียบ ไอ้สเกิลพัง ไอ้จันตนิ่งตะคากี่นะ
นี่รถเทียบกันซอยเบิดนะ
ไอ้เต็มเมียนเบอร์กี่ที่รถโร่เลย
รถโรไปเลยไอ้สเดสุรินทร์ เนี่ยสุรินทร์
เออ
หรือสุรินทร์ตั้งเนาะ
เสื่อมโตรไป ไปเพิ่มมาขั้นไหนดิ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านวางตู้ตรงโน้นนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าห้อง โทษตัวเฮ้ย เราจะรออีก2 คิวไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ
ซาไปมาเซอร์มา5 โมงแล้ว
ไม่น่าได้แล้วมั้งจะ5 โมงแล้ว รอดูถ้ามาเดี๋ยวลงให้ดูท้ายคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็คือทางเข้าจะอยู่ตรงนู้นติดถนนร่มเกล้าเลยตรงนี้ก็ทางเจ้าของที่เขาบอกว่าเป็นถนนส่วนบุคคลก็คือถนนเขา แล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็นโกดังของเขาที่ผมเช่านะครับแต่ที่ที่นี่มันยังไม่ใช่ของเขาทั้งหมดนะ มันเป็นกระยอมกระยอมของเขาแต่ตรงนี้ก็จะเป็นลานตู้เก่าถ้าใครทันนะเป็นลานตู้ MSC เก่าตั้งแต่สมัยยังไม่มี SR นะตรงนี้ ถ้าใครทันผมเคยมารับตู้ที่นี่ครั้งหนึ่ง นะ แต่ที่มันต่ำนะครับเขาก็เลยถม ทำให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะประมาณนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ก็พามาดูลานใหม่ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจริงๆมันสามารถทำได้เร็วกว่านี้นะครับแต่เรายังไม่รีบเพราะว่าผมอย่างที่บอก ซื้อรถก็0 บาท ที่ ออกรถก็0 บาทนู่นนี่นั่นเงินเก่าไม่มีงวดก็ต้องหาไปส่งไปนะครับแต่ละคันเงินในบัญชีไม่ได้มีสเปรย์อะไร นะแล้วก็ รวมถึงการมาจ่ายไปหลายๆอย่างอย่างเช่นมัดจำ3 เดือนนะครับซื้อท่อ ซื้อ แมคโครขุดหินแล้วก็พี่เขาซื้อท่อมาวางก็ 4-5 พันแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งบล็อกมาอีกก็พี่เขาทำคนเดียวนะพี่ชายผมทำ คนเดียวนะครับก็จ้างวันละ พันบ้างนะครับแล้วก็มีค่าน้ำมันบ้างอะไรประมาณนี้ ก็เรื่อยๆนะครับก็ตกลงกันแล้วก็อะไรนะประปา 6,000เฉพาะมิเตอร์เดินมามิเตอร์อยู่นู่นแล้วก็เดินสายมาอย่างที่เห็นนี่ก็หมดไปอีก 4-5 พันแล้วก็ไฟอีกหมื่นกว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะยังไงก็ต้องแยกย้ายกับเฮียนะเพื่อที่เราจะมาเติบโตจริงๆก็ไม่ได้อยากมานะครับเฮียก็ยังพูดอยู่ว่าไม่ต้องไปหรอกนะครับแต่ยังไงมันก็ ต้องยอมรับความจริงมันแน่นแล้วนะครับลานจอดไม่ได้แล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ดูดิว่าจะมีปูนไหมท้ายคลิปสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอาย